สวัสดีครับเพื่อนๆสวนพรประสิทธิ์ครับ วันนี้นะครับจะมาปลูกมะริด ปลูกแบบ ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ปลูกกันนะครับ แบบนี้ นะครับเฮ้ยอย่าว่าปลูกมะริดสิครับ การเพาะนะครับพอดีผมได้เมล็ดมะริดงอกมานะครับ20 กว่าเมล็ด22เมล็ด นะครับ ผมหาถุงเพาะชำไม่ได้นะครับ เพราะว่า ความคิดของผมนะครับต้นมะริดค่อนข้างจะราก ยาวมากๆนะครับ ถ้าปลูกเพาะชำไปก่อน ผมไม่อยากให้รากมันขดนะครับ ผมก็เลยยอมนะครับ ยอมที่จะนะครับ ทำวิธีนี้ แต่ผมคิดว่า ผลนะครับ ผลที่ได้รับ มันอาจจะไม่เกิด 100% นะครับ ผมก็เลยได้เม็ดมะริดมานะครับ ก็เลยรีบนะครับ เอามาปลูก เอามาลงเลยนะครับชำแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ชำลงดินแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเม็ดมะริด นะครับนี่ตอนแรกที่ผมได้มาผมลืมถ่ายครับ ผมก็เลยเพิ่งจะมาถ่ายนะครับ นี่คือเม็ดมะริดนะครับ มะริดพันธุ์ไทยนะครับ ก็ลองหลากหลายวิธี เพราะว่าถ้า นี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับ1 2 5 5 5หลุมนี่ครับ5หลุมนี้ผมจะทำแบบนี้นะครับแล้วผมก็จะคลุมไว้ นะครับ เดี๋ยวนะครับจะพาเพื่อนๆติดตามนะครับว่าการเพาะงอกแบบนี้นะครับมันจะได้ผลสัก 10% ไหม นะครับเพราะว่าไม่มีใครทำกันนะครับ พอดีผมก็ศึกษาในช่องทางออนไลน์หลายๆช่องทาง ผมหาไม่เจอครับว่ามีคนทำแบบนี้ คิดว่าที่เขาไม่ทำนะครับ เพราะว่า เม็ดมะลิก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ ถ้ามาทำอย่างนี้ นะครับ ผลการตอบรับไม่ใช่ผลการตอบรับสิ ผลนะครับของการเกิดมันอาจจะเปอร์เซ็นต์น้อยครับก็เลยไม่นิยมทำกัน แต่เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมจะลงช่องนี้ผมจะทำอย่างนี้ไว้นะครับ ผมคลุมไว้เพื่อไม่ให้เม็ดมะลิเขาโดนแดด นี่ครับ นี่ครับเพิ่งลงครับเพิ่งลงนี่เม็ดมะริดนะครับ มะริดพันธุ์ไทย นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะอัปเดตนะครับ ให้เพื่อนที่สนใจปลูกมะริดนะครับ เพื่อเพื่อนๆนะครับ คิดอยากจะทำเหมือนผมนะครับ ว่ามันจะได้ผลไหม นะครับ ผมเป็นคนทดลองให้เพื่อนๆได้ดูเองนะครับ ว่ามันได้ผลไหมว่าถ้าได้เม็ดมะลิงอกแล้วมาจิ้มลงแปลงเราเลยอย่างเงี้ย ผล เรียกอะไรล่ะ การงอกนะครับ การเกิดมันจะดีสักขนาดไหน นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมถ่ายแล้วก็เดี๋ยวผมจะติดตามผลให้เพื่อนได้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมจะทำแบบนี้ ผมจะเอาไอ้ ลัง แล้วผมก็หา ไอ้นี่ปิดอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆถ้าเพื่อนมีฟางมีหญ้ามีอะไรก็คลุมได้นะครับเพื่อจะไม่ให้เมล็ดมันโดนแดดเผานะครับ เพราะว่าดินค่อนข้างจะชุ่มอยู่ครับ ผมปรับที่ใหม่นะครับนี่นาเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะครับเพิ่งลงปลูก ยางนานะครับ นี่นะครับก็ปลูกไป20เมล็ด นะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆว่าเมล็ดพันธุ์ไทยของเราถ้าลงเพาะแปลงอย่างนี้เลยมันจะเป็นยังไงขอบคุณครับสวัสดีครับ